อัปเกรดคอมให้เล่นเกมได้แรงขึ้นด้วยการ์ดจอ ASUS Dual GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JIB Channel ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเกรดคอมกันครับให้เล่นเกมได้แรงขึ้นนะครับ แน่นอนว่าต้องเปลี่ยนการ์ดจอนะครับ และการ์ดจอที่เราจะใช้ในวันนี้คือการ์ดจอ ASUS Dual GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ครับ เป็นการ์ดจอรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวออกมาเลย บอกเลยว่าร้อนๆแน่นอนนะฮะ และที่สำคัญครับคือประสิทธิภาพครับ การ์ดจอซีรีส์นี้เนี่ยโดดเด่นด้วย DLSS สามจุดศูนย์ ครับ และเทคโนโลยี Frame Gen นะครับทำให้การเล่นเกมมี frame rate ที่สูงขึ้น และยังประหยัดพลังงาน รวมถึงขนาดการ์ดจอเนี่ยบอกเลยว่ากระทัดรัด สอง พัดลมใส่เคสอะไรก็ได้นะครับและการ์ดจอตัวนี้บอกเลยว่าเป็นการ์ดจออีกหนึ่งตัวคุ้มในรุ่น Dual ซึ่งการ์ดจอนี้จะคุ้มแค่ไหน หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลอง unbox กันเลยดีกว่าครับ กับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ASUS Dual ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ นี่แกะออกมาครับปั๊บเราจะเจอกับกล่องที่อยู่ภายในกล่องนะครับ และกล่องนี้บอกเลยว่ามีความพรีเมียมมากตัวอักษรโลโก้สกรีนทองมาเป็นอย่างดีนะครับ เปิดกล่องออกมาปั๊บโห bundle ที่ให้มาก็เรียกได้ว่าแน่น ๆ เลยนะครับ ซึ่งจะมีในส่วนของ warranty card ครับ นอกจากนี้เองยังมีตัวการ์ดแสดงความขอบคุณนะครับ เป็นการ์ดและประกอบออกมาเป็นที่วางมือถือได้ เท่ๆเลยนะฮะ มี Quick Start Guide นะครับ คู่มือเอาไว้นั่งอ่านเล่นในห้องน้ำได้นะครับ และนอกจากนี้ครับนี่มีการ์ดเป็นการ์ดเลเซอร์ Dual เท่ๆ เอาไว้สะสมได้นะครับ และพระเอกของเราคือตัวการ์ดจอครับ นอนสงบนิ่งอยู่ภายในห่อ ห่อนี่เป็นห่อสีเงินนะครับ เป็นห่อแบบกันไฟฟ้าสถิตสำหรับตัวการ์ดครับมาในขนาด สอง พัดลมนะครับ ซึ่งพัดลมขนาด เก้าจุดห้า เซนติเมตร สอง ตัวนะครับ บอกเลยว่าใหญ่ๆนะ และตัวการ์ดนี่กินพื้นที่ในการติดตั้ง สอง สล็อตนะครับ วัสดุ body ตัวการ์ดครับ ด้านหน้า cover นะครับ เป็นพลาสติก เอ บี เอส ครับ สีดำด้านกึ่งดำเงา มีการเล่นเส้นสายลวดลาย เท่ๆ สไตล์ Dual ดำดีดูดุดันนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย backplate สกรีนลายเท่ๆ มีคำว่า GeForce RTX นะครับ พร้อมกับมีการเจาะพอร์ตเพื่อการระบายความร้อนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงส่วนนี้มันจะไม่มี พี ซี บี นะ เพราะว่า พี ซี บี ตัวการ์ดจอนะครับจะสั้นประมาณ หนึ่ง พัดลมครึ่งเท่านั้นนั่นเองนะครับ ตัวการ์ดมีขนาดเล็กมาก และนอกจากนี้ครับ พอร์ตเชื่อมต่อยังมาพร้อมกับพอร์ต แปด pin พี ซี ไอ Express หนึ่ง พอร์ตนะครับ และสังเกตดูตรงนี้ครับ มีสวิตช์ Dual BIOS มาให้ด้วยนะครับเผื่อกรณี Flash BIOS นะครับ อยากจะปรับเปลี่ยน BIOS ก็สามารถปรับได้เช่นกัน และในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อหน้าจอนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต และ Display Port สาม พอร์ต ตามมาตรฐานการ์ดจอยุคนี้เลยนะครับ ตัวการ์ดกินพื้นที่ในการติดตั้งทั้งหมด สอง สล็อตครึ่งนะครับ ถือว่าตัวการ์ดไม่ได้ใหญ่มาก แต่โดดเด่นในด้านของชุดระบายความร้อนนะครับ ถ้ามองเข้าไปภายในเนี่ยจะเห็น heat pipe ให้มาถึง สาม ท่อ เน้นๆ สามถึงสี่ ท่อ ดังนั้นเรื่องการระบายความร้อนเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างจะหายห่วงนะครับ มาดูตัวการ์ดกันไปแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปลองติดตั้งลงในเครื่องกันดีกว่าครับ โอเคครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ติดตั้งการ์ดจอ ASUS Dual RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบประสิทธิภาพดูกันดีกว่าครับ ว่าเล่นเกมจะแรงแค่ไหนครับ มาเริ่มกันที่เกม Cyberpunk ครับ Setting ครั้งแรกครับ ปรับเป็น Ultra ยังไม่เปิด Ray Tracing นะ เดี๋ยวเรามาลอง test กันก่อนนะครับ ดูซิว่า frame rate จะได้เท่าไหร่ เข้าเกมมานี่ frame rate ก็อยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า เฟรมนะฮะ ซี พี ยู ทำงานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์และ โอ้โห การ์ดจอนี่ Clock Speed วิ่งอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ครับ ถือว่าแรงมากเลยนะฮะ frame rate อยู่ในช่วงประมาณ แปดสิบเก้า เก้าสิบ ครับ frame rate นี่ถือว่าวิ่งนิ่งมาก อาจจะมี drop แต่ไม่ต่ำกว่า แปดสิบ นะครับขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงด้วย ซึ่งการเล่นเกมแบบเดิมๆ ไม่ได้เปิดอะไรช่วยนะครับ ก็ถือว่า frame rate ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะลำพังตัวการ์ดไม่พึ่งเทคโนโลยีเองเนี่ย ประสิทธิภาพดีพอสมควรนะครับ และต่อไปครับเราจะมาลองปรับ setting ใหม่ เปิด Ray Tracing เป็น Ultra นะครับ เปิด ดี แอล เอส เอส Frame Generation นะครับ เปิด ดี แอล เอส เอส Super Resolution เป็น Auto ด้วยนะครับดูซิว่า frame rate จะได้เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่กันนะครับ ตอนนี้นะครับ frame rate เราเล่นเกมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมนะครับ นี่คือเราเปิด Ray Tracing แล้วนะ ตอนแรกเราไม่ได้เปิดนะครับ พอมี Ray Tracing ด้วยเห็นไหมเงาสะท้อนบนพื้นนะครับ แสงเงาต่างๆ มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ และฉากบู๊ฉากสู้กันเนี่ย frame rate ก็แทบไม่ drop เลยนะครับ frame rate อยู่ในช่วงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เรียกได้ว่าเปิดกราฟิกสวยขึ้น แต่ frame rate ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยนะครับ มาต่อกันครับกับเกม Hogwarts Legacy ครับ Setting แรกครับ เราปรับเป็นความละเอียด Full เอช ดี นะครับ Render Resolution เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยก็คือร้อยทั้งร้อยอ่ะใช้งานแบบการ์ดจอเพียวๆ ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีช่วยนะครับ มาดูซิว่า frame rate จะได้เท่าไหร่ frame rate ขณะเล่นครับ นี่ภาพเป็น ultra นะ สวยๆ นะในรายละเอียดนะ มันจะได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม frame rate ค่อนข้างแกว่งนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเล่นเกมเกิน หกสิบ ก็ถือว่าลื่นแล้วนะครับ การทำงานของการ์ดจอนี่รีดเต็มที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ครับที่อุณหภูมิไม่เกิน หกสิบ องศาเซลเซียสถือว่าเล่นได้ลื่นเลยนะ แต่ว่า frame rate ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วในการอัปเกรดการ์ดจอเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองปรับ setting กันใหม่ดีกว่า และคราวนี้ครับเรามาลองปรับ setting ความละเอียดลดลงนะครับในส่วนของ render resolution render แค่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้ upscaling type เป็น NVIDIA ดี แอล เอส เอส นะครับเพิ่มภาพให้ความละเอียดเท่ากับ Full เอช ดี และในส่วนของ ดี แอล เอส เอส เนี่ยเราเปิดเป็น balance เลยนะครับในการเพิ่ม frame rate เข้าไป และนอกจากนี้ยังเปิด Ray Tracing เข้าไปด้วยนะครับดูซิว่า frame rate จะได้เท่าไหร่ภาพสวยขึ้นแค่ไหน และตอนนี้ครับโอ้โหนี่เป็นไง Ray Tracing ดูเงาสะท้อนบนพื้นสิครับจัดหนักจัดเต็มนะฮะแล้ว frame rate เพิ่มขึ้นมาด้วยเมื่อกี้เท่าไหร่หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรมตอนนี้วิ่งเป็นร้อยโอ้โหมันขึ้นแบบเห็นชัดเจนเต็มตา แล้วคุณภาพภาพเนี่ยแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ คือเราไม่ได้ใช้พลังงานการ์ดจออย่างเดียวแล้ว เราใช้ เอ ไอ เข้ามาประมวลผลด้วยทำให้ภาพเนี่ยสมจริงมากขึ้นสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆ เห็นไหมเงาสะท้อนต่างๆ จากคาถาที่เปิดไฟฉายเนี่ยนะฮะซึ่งคาถานี้เนี่ยทำให้เกิดแสงสะท้อนไปตามจุดต่างๆนะครับมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยเกมใหม่ๆ ที่รองรับเทคโนโลยีของ NVIDIA เยอะๆเนี่ยนะครับ มันจะช่วยให้ลื่นไหลมากขึ้น สมจริงมากขึ้น การ์ดจอไม่ทำงานหนักเหมือนเมื่อก่อนนะครับ บอกเลยว่าสบายสำหรับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ASUS Dual ตัวนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ครับ ซึ่งการ์ดจอตัวนี้เองเนี่ยโดดเด่นด้วย ดี แอล เอส เอส สามจุดศูนย์ นะครับ เทคโนโลยี Frame Gen นะฮะทำให้มันสามารถดึง frame rate ออกมาได้มากขึ้นนะครับ ยิ่งเป็นเกมใหม่ๆ รองรับ ดี แอล เอส เอส สามจุดศูนย์ นะครับทำให้ frame rate เนี่ยมันพุ่งทะลุ ถ้าเทียบกับการ์ดจอ generation เก่าอย่าง สามสิบ Series เนี่ย ตัวนี้ สี่สิบ ซีรีส์จะเห็นความต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดจอตัวคุ้มที่น่าซื้อมาใช้งานและรองรับเทคโนโลยีใหม่ นอกจากนี้เนี่ยโอ้โหรองรับการตัดต่อวิดีโอการทำสตรีมมิ่งต่างๆ ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่จะซื้อการ์ดจอ ASUS ไปใช้ครับ บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเรื่องการรับประกันเนี่ยเขาให้ยาวๆครับ สาม ปี แต่เมื่อซื้อไปแล้วนะครับลงทะเบียนภายใน สามสิบ วันคุณได้การรับประกันเพิ่มอีก หนึ่ง ปีเป็น สี่ ปีนั่นเองนะครับและราคาครับถูกมากเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น หาซื้อที่ไหนไม่ไกลครับ คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ สั่งซื้อตอนนี้ส่งฟรี สาม ชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ และก็อย่าลืมครับ ติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ JIB Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ